ก็น่าจะปลดล็อกความกดดันได้เยอะเลยครับห้องเย็นท่าข้าม วางยาวขึ้นมาของเกษมบัณฑิตก็ลึกเกินไปอีกครับ มาเซตกันใหม่ครับ หาเหลี่ยมยิงลูกนี้โดนขวางเอาไว้ครับเวนเดลเวนเดส ก็บล็อกได้ดีครับอนาวินนามิ คิกอินครับ ไหลออกมาจับยาวไปหน่อยเกษมบัณฑิตตัดมาได้ ก็แย่งคืนมาครับห้องเย็นแล้วยิงยัดเลยลูกนี้ กลายเป็นคิกอินครับ ผู้ตัดสิน เปลี่ยนคิกอินเลยครับบอกว่า